ที่นี่คือรัสเซียค่ะ เมืองมูมัง เมืองเขาสวยมาก ๆ เลยค่ะ แล้วยูก็มาล่าแสงเหนือด้วย ยูนั่ง Aeroflot นะคะ จากไทยไปมอสโกไปกลับ 26,000 บาทค่ะ พอถึงมอสโกเราก็ต้องต่อไปมูมังนะคะ 1,500 บาท โรงแรมนอนที่นี่ค่ะ คืนละ 1,500 บาท ถึงโรงแรมไกด์ local ที่เราติดต่อไว้ก็มารับไป Husky Park ค่ะ เราโชคดีมากที่วันนี้ฟ้าเปิดตอนที่เรามาพอดีก็เลยสว่างสวยมาก ๆ เลยค่ะ ค่าเข้าต่างๆ ก็จะรวมอยู่ในค่าไกด์แล้วนะคะยูใช้ไกด์ของ Aurora Transfer ค่ะ คนละ 13,000 บาท ยูชอบที่นี่มาก ๆ เลยค่ะ คือน้องหมาก็น่ารักแล้วเขาก็มีกวางเรนเดียร์ด้วยน่ารักมาก
เฮ้ย มีตัวหนึ่งมาหามาแล้ว
แล้วน้องๆก็คือเชื่องมากค่ะ ถ่ายรูปด้วยแล้วน่ารัก แล้วพอตอนค่ำเราก็ไปทำภารกิจล่าแสงเหนือกันค่ะ วันที่ 2 ก็จะเป็น city tour ในมูมังค่ะ อากาศทุกๆวันก็จะ basic อยู่ที่-20 องศาค่ะ พอดูเรือเลนินเสร็จเราก็ไปตามสถานที่สำคัญต่างๆค่ะ ที่ก็คือหนาวเยือกเสมอต้นเสมอปลายค่ะ แต่ยูชอบเมืองเขาแบบสวยอ่ะ เสร็จแล้วมื้อเย็นวันนี้เราก็จะไปกิน king crab อยู่เมืองนี้ 5 วันกินกันแบบราชาหมดไปคนละ 5,000 บาทค่ะ แล้วก็ไปล่าแสงเหนือค่ะ จะเห็นชัดไม่ชัดก็แล้วแต่ดวงนะ วันที่ 3 เราไปลานสกีค่ะ เล่น snowmobile แล้วก็ตกปลาในน้ำแข็ง แล้วก็ทำพิธีกรรมค่ะถ่ายรูป <laughs> วันต่อไปก็ไปทาเรบิก้าค่ะ สวยมากๆ แต่เสียดายแสงไม่ค่อยมีค่ะ เนื่องจากเขาหนาวมากก็เลยไม่ค่อยมีแสง แต่ดูดีหิมะขาวโพลนไปหมดเลยชอบมากหลักฐานค่ะ มีแสงได้แป๊บเดียวหิมะค่ะถล่มอีกแล้ว แล้วสักพักก็เจอพายุหิมะอีกติดทะเลอีกหนาวมากขาสั่นนะบอกเลย แล้ววันนี้เราก็จะไปนอนที่ Aurora Village ค่ะ สวยมาก วิวดีสุดๆ ที่นี่คืนละ 16,000 บาทค่ะ อยู่มากัน 4 คนก็คนละ 4,000 บาทค่ะ แต่ราคานี้ไม่รวมค่าอาหารนะแล้วคืนนี้ที่เราจะไปล่าแสงเหนือเป็นคืนสิ้นปีพอดีค่ะ ยูเจอทั้งแสงเหนือทั้งดาวตกเลยฟินมากๆ เป็นอะไรที่แบบประทับใจสุดๆเลยค่ะ พอตอนเราเขาดาวสิ้นปีกันน่ะ snow ตกคือแบบมันดีมากอะทุกคน เป็นแบบ the best new year ever จริงๆ ทุกคนคือแบบ happy มาก สรุปทริปเที่ยวมูมังนะคะ ยูใช้ไป 64,500 บาทว่ารัสเซียเป็นประเทศที่น่ามามาก
ยู
ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะมูมังว่าค่าอาหารอะไรอย่างเงี้ยเขาถูกกว่าในมอสโกมากๆ แล้วอาหารทะเลคือสดมาก อีกอย่างคือไม่ต้องทำวีซ่าด้วยค่ะยูว่ารัสเซียต้องสักครั้งในชีวิตมาล่าแสงเหนือธรรมชาติก็เลิศแบบแนะนำเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
ขาวไปหมดเลยอะ ไกด์ก็ขาว